มันไอ้นี่ละ
จะนั่งตรงไหนคะ
มันเย็นละ
ตรงไหนคะ
<laughs> เราเอา เราเอาสองสองตัวเลยโอ้ดูเด็กน้อยหอยสังพี่ปลายกับพี่พลอยโอ้ย เออพี่เพชร
ยังไม่มีใครกินข้าวทุกคนนั่น
ไอ้หน่อยนอนไวจัง ลุงเลิกงานดึกไงวันนี้
แบบนี้เราจะนั่งยาวกว่า
นะ
นั่งเอาจอแล้ว
อาจารย์มาใส่ปลายอันหนึ่ง
ล้างกระทะ
กระทะ
ไปล้างมาล้างน้ำเปล่าไม่ล้างน้ำเปล่าได้ ไปล้างมา ใส่ มีเนื้ออะไรไหม
ใส่ต้มเหรอ
เอาเนื้อต้ม เอาปลาหมึก เอาปลาหมึกด้วย อ่ะไปไปเก็บกันไปไหน
ใครเยแอลนะ เยแอลได้ที่ยัง เยแอลได้ที่ยัง
มอง มองมองจนมองตามหลังอีกเนี่ย
โอ้ที่หนู
น้อย น้อย น้อย
เออแมวก็ร้องไปแมว
ยกแล้วจะวางตรงไหนคะ
มันหาอะไรไอ้นั่นน่ะมัน
อะไรอย่างเงี้ย
มันมามาค้ำอ่ะมันโยกอ่ะ
เพราะว่ามันเอียงไงหนูขยับไม่ได้
ไพลินไปนู่นแล้วไพลิน
กูวิ่งแบบแบบร้อยแปด ไม่จบแล้ว
ไพลินมาสิคะ ไพลินพร้อมยัง โอ้อร่อยเหรอ
นี่ตัวนี่ เปิดเลย
มันคืออะไร
นี่หรอ
ไพลินได้อะไรกินไหนดูสิ
ก็อร่อยก็กินไปสิ
ไหนหนูคืออ๋อหมูเมื่อวานเหรอคะหนูไปกินกับข้าวไหม
ตาช่วยหนูหน่อยหนูจะตดแล้ว
หนูไม่ต้องตดหรอก
หนูตดภูเขาอะ
หนูไม่ต้องตด
ไม่ต้องขึ้นโซฟานะ อ๋อ อืมเดี๋ยวทับตา
หนูไม่ต้องตดนะ
มันตดอยู่แล้ว
เออ
ไปไปขึ้นไป ให้ยายแอลดูสิอาลงมาแล้วดูขึ้นไปนั่งข้างบน
ได้ดูเอานี่
มา
เต้นไหนก็เต้นแบบไหน
ไม่เอา
<laughs> ไปแล้ว
เต้นเป็นอะไร
อายเขินแล้วไปแล้วไปแล้ว
เปิดแล้วน่ะ
อายเขินไปแล้ว ที่คลานแท้
อุ้ย มีคนแบบเป็นผู้หญิงปั่นจักรยานเหมือนหนูด้วยที่โรงเรียนไม่คิดว่าเขาจะมีคนปั่น
กินไหม
มันเป็น คืออย่างพ่อเสียก็ได้คนเดียว ทีนี้เขาไม่เอาไงพอหมดปุ๊บมันก็เงินก็ลดไปเรื่อยไปเรื่อยนะ เขาก็เลยเบนเข็มมาเป็นครอบครัวเลย ลูกเต้ามันสานต่อไง สองสามหมื่นก็ดีเลยพอได้ค่าหมูก็อะไรเนาะ มันไม่เสียทุกวันมาเลย
เอา
ไม่ได้เสียทุก